โอ้ย พี่น้อง ข้อยซื้อเนื้อบ่เป็น ว่าสิซื้อเนื้อมาเฮ็ดก้อยลองกินเบิ่ง ซื้อมาผิดนะคะ ซื้อมาแล้วก็ส่งไปให้หมู่เบิ่ง ซื้อเนื้อมาแล้วเด้อว่าซั่น มาก้อยให้กินแหน่เพิ่นว่า นี่ ได้เนื้อน่องลายมาพี่น้อง พู้นน่ะ งามขนาด โอ้ ได้เฮ็ดอิหยังกินน้อพี่น้อง บอกข้อยแหน่ ข้อยซื้อเนื้อมาผิด เขาเจ้าสั่งให้ไปซื้อ <laughs> เนื้อมาเฮ็ดก้อยนะคะ สิกินก้อยกันมื้อนี้เนาะ เบิ่งติล่ะ ถืกด่าซ้ำพี่น้องเอ้ย ชีวิตพู้นน่ะ แต่ว่าเนื้องามงามพี่น้องพู้นน่ะ โอ้ย สวยเป็นตาเฮ็ดอิหยังน้อ ลืม ป๊าด คักขนาดพี่น้อง สิอ่อนบ่เจ้า มา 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 มาบอกเมนูแหน่ เฮ็ดหยังกินเนี่ย ได้เนื้อน่องลายมาเฮ็ดหยังกินดีพี่น้อง พู้นน่ะ งามขนาดเนื้อก็ได้ เอ้า ขอเมนูแหน่พี่น้อง คนละเมนู